ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ท่ามกลางความเงียบงัน และมืดมิดของมหาสมุทรแปซิฟิก หน่วยงาน เอ็น โอ โอ เอ National Oceanic และ Atmospheric Administration ของสหรัฐอเมริกา ผู้เฝ้าระวังและบันทึกทุกสิ่งในมหาสมุทร ได้ตรวจจับสัญญาณบางอย่างที่น่าขนลุก มันคือเสียงที่ยาวเพียงไม่กี่วินาที ช่างเทคนิคได้บันทึกเสียงรบกวนนี้ ซึ่งคอมพิวเตอร์แปลออกมาเป็นเสียงความถี่เดียวที่คล้ายกับบลูป ราวกับฟองอากาศขนาดยักษ์ แตกโพละใต้ผิวน้ำลึก แรกเริ่มเดิมที พวกเขาคิดว่าบลูปอาจเป็นเพียงเสียงเพลงของวาฬยักษ์ หรือไม่ก็ปลาหมึก หรือปลาคราเคนขนาดมหึมา แต่เมื่อตรวจสอบกับฐานข้อมูลเสียงนับพันที่เคยบันทึกไว้ ไม่มีเสียงใดตรงกันเลย ไม่ว่าจะเสียงของวาฬ เสียงสัตว์ทะเลอื่น ๆ หรือแม้จะเสียงจากเหตุการณ์ทางธรณีวิทยา เช่น แผ่นดินไหวใต้ทะเล การทรุดตัวของภูเขาใต้สมุทร หรือคลื่นใต้น้ำ เสียงบลูปกลับแตกต่างออกไปทั้งหมด การค้นหาแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็ไม่พบคำตอบใด ๆ เช่นกัน ในไม่ช้า เหล่านักทฤษฎีชายขอบ ก็เริ่มเชื่อมโยงเสียงนี้กับสิ่งมีชีวิตต่างดาว ที่อาจซ่อนตัวอยู่ใต้ทะเลลึก ยู เอส โอ Underwater Submerged Object แต่หลักฐานก็ไม่เคยเพียงพอที่จะยืนยันได้ ท้ายที่สุด ข้อสรุปที่น่าเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ บลูปเป็นเสียงที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตในทะเลที่ยังไม่เคยถูกค้นพบ และถ้าสิ่งมีชีวิตนั้นสามารถสร้างเสียงที่ทรงพลังขนาดนี้ได้ มันจะต้องมีขนาดและความยาวที่มหึมาเกินจินตนาการ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่ามันอาจจะเป็นสัตว์ทะเลดึกดำบรรพ์ที่รอดชีวิตมาจากยุคโบราณ เหมือนกับปลาซีแลแคนที่เคยคิดว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ยังคงซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกสุดของมหาสมุทร ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เสียงบลูปก็ไม่เคยถูกตรวจจับได้อีกเลย แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันหายไป แค่รอเวลา และกาลเวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ว่า สิ่งมีชีวิตลึกลับที่อยู่เบื้องหลังบลูปนั้น แท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่